อาราธนาพระเดชพระคุณพระปริยัติกิจพิธานผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดโสธรวรารามพิจารณาพระไตรบังสุกุลครับ พระไตรบังสุกุลครับ พระญาติครั้งที่สามซึ่งมีคณะกรรมการประกอบด้วยดรเดชวุฒิธีรพัฒน์ไพศาลและคณะกรรมการ ได้ เก็บศพดวงวิญญาณพระญาติที่ทำมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นและประกอบกับที่พวกเราสาธุชนชาวฉะเชิงเทราได้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญกุศล จงส่งให้ดวงวิญญาณของท่านที่อยู่ที่หน้านี้จงมีความสุข ถ้าหากว่าท่านมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ขอท่านไปอยู่สุขในสัมปรายภพขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้กรุณายืนไว้อาลัยต่อทุกคนก็กราบเรียนเชิญครับ เจ้าวาดวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเมตตา ทอดผ้าไตรบังสุกุลไปสุดท้าย และเมตตาเป็นประธานในการจุดไฟประชุมเพลิงศพพระญาติประกาศอาราธนาพระเมตตาของ หลวงพ่อพระเทพวิสุทธินายกเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุทธ์ ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ นิมนต์พระคุณเจ้าวัดโสธรนะที่บอกไว้ นะ ในกล่าวสวดหน้าไฟนะครับ แจ้งท่านผู้มีเกียรตินะครับยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ระวังพานในข้างในนี้นะฮะท่านไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับท่านไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับ นะค่อยค่อยเวียนกันมาวางดอกไม้จันทร์ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าทุกรูปวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการร่วมส่งวิญญาณนะ วันนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะพิธีใหญ่ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆริสังฆปรินายก ประธานพระไตร มาเก้าพระไตรเพื่อทำบุญที่ส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณไร้ญาติทั้งพันฝ่า ดวงวิญญาณนี้นะครับไปสู่สุคติในสัมปรายภพ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับ คณะ กรรมการเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สาม ขอกราบขอขอบพระคุณในเมตตาของพระคุณเจ้า ค่อยๆทยอยเอา ดอกไม้จันทร์ไปนะครับ พี่น้องครับหลังจากพระคุณเจ้าท่านได้วางดอกไม้จันทร์แล้วนะฮะเลยนะฮะที่ท่านให้เกียรติมาร่วมวันนี้อย่างมากมายทีเดียวก็ขออนุญาต ขอประทานอภัยนะฮะถ้าหากว่าการต้อนรับขัดตกบกพร่องด้วยสิ่งประการใดทางคณะกรรมการเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สามก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ครับท่านวางดอกไม้จันทร์ที่ข้างในเราเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะยอยไปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามนะครับ
ขอขอบกราบขอบคุณ ทุกท่านที่ ทุกท่านนั้นได้ร่วมให้เกียรติไว้อะไร ผู้ที่ ไร้ญาติในการเก็บศพครั้งที่สามที่เป็นวันที่ฌาปนกิจหรือประชุมเพลิง และท่านที่เดินทางกันมาก็ขอ ขอบพระคุณและขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้อย่างสูงเลยทีเดียวที่ท่าน สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านที่เดินทางกันมาวันนี้ขออำนวยอวยพรชัย ให้องค์ โปยเซียนเจ้าสื่อ และพระศรีอริยเมตไตรปู่ผู้ทุกนะของเทวสถานริวเชียงไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่พรรษาเดชาวุฒิวิรพัฒน์ไพศาลพร้อมครอบครัว และพร้อมด้วยคณะกรรมการขอกราบขอบพระคุณนะกรรมการ มูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานกุศลธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราที่มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาจนกระทั่งมาจนถึงวันนี้ หลายท่านก็ยังช่วยเหลือกันอย่างกุลีกุจอก็ถือว่าหลายท่านนั้นสละเวลามีค่าทางครอบครัว มาร่วมด้วยช่วยกันกับ ท่านดรเมื่อทุกท่านนั้นได้เดินทางมาร่วมไว้อะไรในการประชุมเพลิง เพื่อพร้อมเพรียงกันกับศพไร้ญาติร่างไร้วิญญาณที่พวกเขา ได้นอนอยู่ใต้พระธรณีมานานแสนนานจนกระทั่งปัจจุบันทุกวันนี้ร่างอันไร้วิญญาณที่เราได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นกุศลและศรัทธาในครั้งนี้ขึ้นกันอย่างเรียกว่าศรัทธาเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา และอีกหลายๆจังหวัดที่มาร่วมงานกันวันที่ได้ ให้ประดิษฐานอยู่ด้านในนะแล้วก็ องค์เทพเทวาเทวดาทั้งปวง ได้มาสถิตณที่เทวสถานริ้วเยียงไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาวิหารแปดเซียนแห่งนี้ ทางคุณทางดร เดชาวุฒิวิรพัฒน์ไพศาลท่านก็บอกว่าจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนไปถึงวันให้ครอบครัวท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญเจริญสิ่งไรให้สมความปรารถนาโรคาไข้ไม่มาแผ่วพานอยู่กันอย่างมีสุขตลอดกาลครอบครัวของท่านนั้นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงนะเขตติดต่อทั้งหมดเก้าจังหวัดด้วยกันแล้วก็เหลือจากนั้นไปก็ยังมีเลยเลยขึ้นไปก็ยังได้ทราบข่าวคราวก็เดินทางกันมาอย่างมากมายจังหวัดฉะเชิงเทรามีเขตติดต่อทั้งหมดเก้าจังหวัดด้วยกันเช่นสมุทรปราการชลบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกปทุมธานีกรุงเทพมหานครและและต่อจากนั้นไปก็เป็นข่าวคราวที่สืบบอกทางปากกันต่อไปว่าวันนี้เราได้ มีการนะมีงามจากองค์พระเจนเจ้าสื่อก็จะทำพิธีนะใครต้องการจะขอพรขอโชคขอลาภก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่านสาธุชนที่ยังมาร่วมกุศลในครั้งนี้อยากได้ประกอบพิธีที่ทาง คณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ ในการให้ร่างทรงโป๊ยเซียนเจ้าสื่อได้ทำการ ทำพิธีเป็นมหากุศลเป็นมงคลกันต่อไปเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิต ขอเชิญสาธุชนทุกท่านนะ เรียนเชิญให้ท่านเดินตามนะเดินตามโพเตียนเจ้าสื่อจากวนรอบมหาเจดีย์เนี่ยสามรอบนะฮะสามรอบด้วยกันก็จะเดินตามกันไปกับเรียนเชิญทุกท่านนะท่านมีธูป ก็ไป และวันนี้ ทางคณะเจ้าภาพที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้มาร่วมงานการกุศลเก็บศพญาติครั้งที่สามจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเป็นวันสิ้นสุดของการที่ได้ดำเนินการการมีร้านค้าใหญ่ๆอยู่กันอย่างมีความสุขทุกครอบครัวขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีโชคดีตลอดกาลและวันนี้ ทาง คณะคณะกรรมการพร้อมด้วยสาธุชนที่มาร่วมงาน ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจมาก็ขอเชิญนะกลับมากราบ พระศรีอริยเมตไตรและก็ยังมีสิ่งที่ประดิษฐานชั้นบนองค์พระพุทธกรพระชินราช และก็มี เทพเทวดาหลายองค์นะไม่ว่าจะเป็น เจ้าแม่กวนอิม หรือ ที่เราเรียกกันผมเรียกไม่ถูกนะต้องขออภัยด้วยหลายชื่อหลายเสียงด้วยกันท่านอาจจะรู้จักกัน ก็ขอต้องขออภัยด้วยนะขอขอเชิญทุกท่าน ขอเชิญนะผู้หญิงก็เดินตามผู้ชายกันไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ
สาธุชนทุกท่านที่จะมาร่วม เดินเวียนสามรอบนะครับก็เดินตามเลยครับเดินตามไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปนะครับแล้วเดี๋ยวกองไก่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับเดินไปเรื่อยๆครับ เพราะเราคนไปนำหน้าแล้วตอนนี้เดี๋ยว ท่านเราเกิดตรงนี้เพราะกอไก่ ท้ายท่านนะครับ เดินไปเลยครับท่านเดินเลยเดินไปก่อนครับเดินไปเรื่อยๆท่านที่จะร่วมเดินนะครับมีสามรอบขอเชิญเลยนะครับท่านสาธุชน นั่นเลยครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับเดินนะครับ ครับท่านสาธุชนนะครับที่วนครบสามรอบแล้วนะครับผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง นะครับกรุณาอย่าเดินเข้าไป ในเมรุเมรุทั้งสองนะครับ เออครับทางเจ้าหน้าที่ตรงด้านในเตรียมไว้ด้วยนะครับท่านสาธุชนไม่มีผู้เกี่ยวข้องอย่าเข้า ครับเดินครบแล้ว ครับก็เข้ามานั่งในเต็นท์ก็นั่งในเต็นท์หมดเลยนะครับเข้ามาเดินครบแล้วนะครับ ธูปก็ไปปักไว้ที่กระถางธูปนะครับ ครับบริเวณด้านหน้าหน่วยปีกกองถ่านผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้าไปในบริเวณ นะครับ ไม่ต้องเข้าในครับท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาในเต็นท์นะครับตามแนวแผงท่านก่อน ครับจากนั้นก็หน้าที่ขององค์พระเซียงโยมซือและคณะกรรมการและท่านประธานจะทำหน้าที่นะ ครับท่านสาธุชนและผู้มีจิตศรัทธานะครับครับเห็นการประชุมเพลิงการเก็บศพไร้ญาตินะครับก็วันนี้ก็ได้ธงการประชุมเพลิง นะครับ ตอนนั้นเดี๋ยวองค์กล้วยเซียงโจซือจะเป็น เจ้าพิธีการจุดไฟในวันนี้นะครับ
นั่นแหละเฮียจัดมา จัดแจ๋ว
เข้าบริเวณอยู่ตรงนี้ดูได้ครับนะครับอย่าเข้าไปในบริเวณนะครับ ดูการจุดเพลิงงานศพเก็บศพไร้ญาติครั้งนี้เพื่อเป็นการประชุมเพลิงนะครับ เท่านั้นนะครับ นะครับ ขอให้เรามีเจ้าหน้าที่ของเราผู้ที่มีหน้าที่ เข้าในบริเวณได้ผู้ที่ไม่มีหน้าที่กรุณาอย่าเข้าในบริเวณนะครับขอความร่วมมือด้วยครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ยกนิ้วเงี้ยยกนิ้วด้วยเออเยี่ยม
ตัวอาจแสงห้อง